เมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา กองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการพัฒนาและปรับปรุงกฎหมายที่เอื้อต่อการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับ กิจกรรมพัฒนากฎหมายเพื่อเอื้อต่อการทำงานสำหรับผู้ปฏิบัติ โดยมีดอกเตอร์สิริชัยนามบุรี รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานเปิดการอบรม อาจารย์สุรเดชสุวรรณชาตรี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกฎหมายกล่าวว่า การจัดโครงการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของผู้ปฏิบัติงานมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กับการปฏิบัติงานของมหาวิทยาลัย สามารถนำกฎหมายไปใช้ในการปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าประสงค์ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการรับรู้ด้านคุณธรรมและความโปร่งใสให้กับบุคลากรในมหาวิทยาลัย โดยได้รับเกียรติจากนายราชัย อัศวเวช กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้
การจัดอบรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นโครงการนะครับพัฒนาและปรับปรุงกฎหมายที่เอื้อต่อการเป็นมหาวิทยาลัยกำกับ กิจกรรมก็คือการพัฒนากฎหมายนะครับเพื่อเอื้อต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ สืบเนื่องจากในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานี่ครับจำเป็นจะต้องใช้ กฎหมายนะครับเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานนะครับเพราะว่าจะจะได้ปฏิบัติงานโดยมีประสิทธิภาพนะครับโปร่งใสนะครับและก็เป็นไปตามหลักการปฏิบัติราชการที่ดีนะครับตามพระราชบัญญัตินะครับต่างๆนะครับที่มหาลัย ได้ต้องปฏิบัติตามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตามพระราชกฤษฎีกา บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับให้เป็นไปตามหลักคุณธรรมหลักนิติธรรมนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็จะต้องมีการ นะครับจัดอบรมนะครับเพื่อให้ความรู้เตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่ปฏิบัติโดยมีหัวข้อหลักๆที่สำคัญก็คือหนึ่งก็คือกฎหมายที่สำคัญสำหรับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ของมหาลัยนะครับ สองก็คือเรื่องของระเบียบงานสารบัญต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องและก็สามก็คือหลักปฏิบัติที่ดีนะครับเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องของการจัดประชุมคณะกรรมการต่างๆตามกฎหมายนะที่มหาลัยกำหนดขึ้นมานะครับก็จะทำให้การอบรมในครั้งนี้คาดหวังว่าผู้ที่เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็สามารถที่จะ ทำให้มหาลัยของเราเนี่ยนะครับก้าวไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนตามวัตถุประสงค์ตามเจตนารมณ์พันธกิจของมหาลัย ทุกประการนะครับ
สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สองถึงสาม เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ โสภิญญาขุนภักดี รายงาน